ต่อไปเป็นเรื่อง Animate Animate ผมไม่ได้ fix ว่าคุณจะต้อง Animate สวย ผมขอแค่จะดูว่าคุณ Animate ได้ คุณจะคุณจะมาแค่แบบว่ายกแขนยกขาให้ดูอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน หรือคุณจะ Animate แบบที่ผมจะทำอันนี้ก็ยินดีด้วยมันได้กับตัวคุณนะครับ มาดูเรื่อง Animate ก่อน Animate จะมีเรื่องอย้อนให้นะครับ เผื่อลืม จะมีเรื่อง Time Slider ตรงนี้นะครับอ่าที่จะเป็นตัวกำหนด Keyframe เนาะ โดยทั่วไปแล้ว เอฟ พี เอส นะครับจะเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ต้องติ๊กไป สามสิบ เอฟ พี เอส เวลาคุณเอาเข้า Unity งานเกมเขาใช้ สามสิบ เอฟ พี เอส ยืนพื้นนะครับ ต่อให้คุณทำ ยี่สิบสี่ เดี๋ยวมัน report เป็น สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วคุณจะไม่ได้timing ที่ตรงด้วยนะครับ ถ้าคุณทำไม่ใช่ สามสิบ เอฟ พี เอส ส่วนตรง time slider ถ้ามันเป็น ศูนย์ ให้เลื่อนมาเป็น หนึ่ง นะครับอ่าโดย standard ควรจะเป็น หนึ่ง ก็คือเริ่มเฟรมที่ หนึ่ง จบที่เฟรมเท่าไหร่ สมมติว่างานผมผมบอกว่าอ่าขอ สอง วินาที หกสิบ เฟรมนะแบบนี้นะครับอ่าแล้วให้มาเช็คตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นิดนึง time slider preference นะครับ นี่ตรงนี้ เผื่อของคนของคนอื่นมันไม่ได้เซตแบบผมนะมันจะวิ่งเร็วมาก ตรง playback speed นะครับ จาก play every frame เนี่ยให้ปรับเป็นที่ สามสิบ เอฟ พี เอส คูณหนึ่ง อันนี้จะเป็นเฟรมจริงที่เป็น สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วนะครับ แล้วกด save ไปนะอ่าที่ต้อง setting มีเท่านี้นะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการ animate แบบเป็น step by step นะครับ เพื่อที่จะ test ตัว rig ของเรานะครับ ผมจะใช้วิธีการอ่ะเลื่อนไปที่ time slider ที่ หนึ่ง นะครับอ่า time slider ซ้ายสุดก็คือเฟรมหนึ่งนะครับ แล้วผมจะปิด marking นะครับ ตัวโมเดลออกนะครับ ตัว joint ออกนะอ่าเหลือแค่ตัว controller นะครับอ่าแล้วก็จะลากคุมนะลากคุม ขอดูนะ น่าจะได้นะ น่าจะได้ สังเกตจากตัว outliner นะ มันติดอยู่นะ พอลากคุมได้ปุ๊บก็ไปที่ตรง channel box นะครับ ตรงนี้นะครับ กดคลิกขวาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กด key selected นะครับ key selected ไปปุ๊บ เดี๋ยวขอลองก่อนนะ key all keyable ลองดูสิ ผมดูก่อน อ่ะ มาทุกจอย อ่ะ โอเค อย่างนี้ใช้ได้ผ่าน หรือเอาแบบง่ายกว่านั้นคือกด S snake นะครับ S snake เป็นคีย์ลัดนะครับ เป็นคีย์ลัดที่ผมทำเมื่อกี้แหละนะครับ เป็นการกด key frame เหมือนกัน เนาะ อ่ะให้เราคีย์ตัวแรกก่อนนะครับ อันนี้เราจะทำเป็น loop animation นะ บอกก่อน loop animation ก็คือมันเล่น loop ไปเรื่อยๆนะครับ หมด หมดวินาทีที่เรา animate ไปปุ๊บ มันก็จะเล่นท่าเดิมของมันไปเรื่อยๆ loop animation เราก็ควรจะมี timing ในใจว่าจะเล่นกี่วินะครับ งานเกมหนีไม่พ้น loop animation คุณจะต้องทำ loop animation ไปตลอดนะครับ ถามว่า straight ahead ได้ไหมได้ถ้าเป็น cinematic นะครับ แต่ว่าในการเกมเนี่ยคุณจะทำท่าตี idle ท่าอ่าถ้าปล่อย skill คุณก็ต้องทำเป็น loop animation ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับอ่าควรจะกลับมาอย่างน้อยก็ต้องเป็น loop กลับมาที่ idle หรืออะไรอย่างเงี้ยคุณควรทำนะครับ ก็ ให้ key ที่ key ต้นนะครับ ก็คือ key ที่ หนึ่ง และ key สุดท้าย สมมุติว่าผมตั้งไว้ หกสิบ เฟรมนะครับ หรือ สอง วินาทีนั่นเองอ่ะผมก็ key สุดท้ายไปด้วยอ่ะตัว S snake นะครับ เป็นการกด key frame อ่ะเช็คด้วยว่ามัน key ติดไหมอ่ะถ้า key ติดก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เริ่ม animate ผมจะ animate ที่เฟรมที่ สามสิบ แล้วกันนะครับ ง่ายๆเลยนะตัวนี้ผมก็จะกดที่ controller เท่านั้นนะครับ ไม่กดกระดูกนะครับ ไม่กดกระดูก กด controller เท่านั้นอ่ะแล้วผมก็จะจัดท่า pose ให้มันนะครับ เพื่อโชว์ว่า อ๋อ งานผมเนี่ยนะครับ ขยับได้จริงนะ ขยับได้จริงนะนี่ มีโชว์นี่ด้วย เอาไอ้นี่ไม่มาแล้ว สงสัยไปโดนอะไรมาแน่เลย M constraint ผม ขอเช็คก่อน I M ผมมันมันมันไม่มา อ๋อ ผมไม่ได้ไปไอ้นี่มัน ไม่ได้เอามันเข้าไปใน hierarchy โทษทีจาก part เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวขอเอามันเข้าไปใน head ใน head controller ด้วย อ่ะ นี่เติมเข้ามาหนึ่งตัว เดี๋ยวปรับไปที่อันเดิมก่อนปึ๊บปรับไปที่เฟรมหนึ่งก่อน โทษที โทษที ขอย้อน process นิดนึง ไม่ได้เช็คเลยเมื่อกี้นะครับ อ่ะ head controller อืม ตัวนี้ถ้าใครทำนะครับ ก็อย่าลืมเช็คดีๆนะ ก็จะมี I R กับ I L เนาะที่จะต้อง parent constraint ให้มัน ก็ I L controller constraint เป็น parent แบบ M constraint อ่ะมาไหมขอเช็คก่อน ไม่มาเหรอ ผมเช็คก่อนนะ มันอาจจะติดบั๊กอะไรสักอย่าง constraint M constraint M เอามาข้างเดียวไว้ข้างนี้มันดื้อเป็นไรเนี่ย ข้างซ้าย อ่ะมาแล้วสงสัยมันเอออ่ะก็ไม่มีอะไรครับ ก็อันนี้ก็ keyframe มันมันน่าจะโดน key ไว้แล้วอ่ะเฟรมที่สามสิบเฟรมที่สามสิบผมจะ animate มัน animate มันแบบ นี่มองขึ้นไปข้างบนนะครับ animate ไอตัว M constraint ของผมด้วยนะอันนี้ก็แล้วแต่เราอยากจะทำท่าอะไรทำท่าทำทาง แต่ว่าขยับให้ดูให้เห็นชัดๆก็แล้วกันนะอ่ะนี่ผมขยับขาด้วยอ่ะเท้า จริงๆก็ควรมี controller อีกตัวหนึ่งคุมคุมอ่า previs ตัวนี้นะเนี่ยเอาไว้โยกเยกเอว ผมไม่ได้ทำ controller hip แต่ไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ไปก่อนนะครับ แค่ขยับได้ก็ก็สวยแล้วนะครับสำหรับพวกคุณ นี่ผมทำท่า pose นี้แล้วกัน อ่า ดูดีอยู่ นี่เวลากด play นะครับ มันก็จะ เด้งดึงไป แต่ถ้าอยากจะให้มันดูเป็นแอนิเมชันก็ทำได้นะครับ เช่น อ่ะ ก่อน pose ก่อน จะไป อ่ะ เราก็ animate มันนิดนึง อ่ะ animate มันนิดนึง อ่ะ ช่วยมันหน่อย มีท่าเตรียม straight ahead ก่อน straight ahead เข้าไป อ่ะ ผมลอง test นะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ ขานี้มันนิ่งไปหน่อย ผมจะ สักช่วงสามสิบ ก่อนสามสิบอ่ะ สามสิบปุ๊บ อ่ะแบบนี้ก็ได้ครับ นี่ animate ให้เห็นนะครับ ถ้าไม่อยาก animate ขี้เกียจก็ขยับขยับมาให้ดูแค่นั้นเลย นะ อ่าอันนี้เป็นขั้นตอนการ animate นะ จริงๆก็มีเท่านี้แหละนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ bone เนาะถ้าจะเอาแบบ professional จริงๆเนี่ยควรจะมี hip bone อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ อ่า controller นะครับ ในการควบคุม hip ก็จะคล้ายๆกับเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตนะ สร้าง controller เพิ่มอีกหนึ่งตัว เอ่อ ผมจะทำตัว hip controller นะครับ อันนี้จะทำไม่ทำแล้วแต่นะ ถ้าทำก็ได้กับพวกคุณนะครับ อ่ะผมทำเอาอันนี้เลยอ่ะ มา อันนี้จะเป็นตัวควบคุม hip นะครับ ควบคุม hip ผมจะขอตัด parent constraint ที่กระดูกตัว root ก่อนอ่ะ กระดูก root ผมขออ่านกันนะ root bone root bone อันนี้อยู่นี่นะครับ ขอลบ constraint ตัวนี้ออกก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เห็นปะจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแล้ว แล้วก็ ไอ้เจ้าตัวนี้เนาะ ที่เป็นตัวใหม่ของผมนะครับ ผมจะให้มันเป็น hip controller hip controller อ่ะ ขออนุญาตตั้งชื่อหยาบๆนะ controller Group แล้วเอาไปไว้ใน root นะครับ เอาไปไว้ใน root root G นี่ นี่ root controller ปล่อยปุ๊บ อ่ะ มี hip หนึ่งตัว hip จะเป็นตัวควบคุมนะครับ เอวของเขานะ ผมก็จะคลิกที่เอวก่อน อ่ะ เอว controller ตามด้วย อ่ากระดูกนะครับ root ไปที่ constraint parent ธรรมดา นี่ อันนี้จะเป็นตัวควบคุม เอวนะครับ ตัวควบคุมเอวแบบนี้ ซึ่งจริงๆ แล้วตัว hip controller เนี่ยตอนเดี๋ยวต้องจัด hierarchy ใหม่หน่อยนะครับ มันจะอยู่เหนือ ไอตัวขาเนี่ยมันจะมาอยู่ใต้ hip controller อีกทีหนึ่งอ่ะ เราแก้นะ แก้นี่แก้งาน L กับ R ผมไว้ใน hip อ่ะแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วตอนที่ขยับนะครับ มันจะขยับได้ทั้งแผงอย่างนี้เนาะ อันนี้คือ hip นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะทำคล้ายๆกับ M constraint นะครับ ก็คือเราจะทำหน้าที่มันเหมือนกับตัว root bone ที่เป็นไอตัว root ที่มันวิกก่อนๆที่เราสร้าง bone ขึ้นมาตัวหนึ่งไว้ตรงกลางเนี่ยเราไม่ต้องสร้างแล้ว เรามาควบคุมผ่านไอ้เจ้านี่อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า นี่เราก็คลิกที่ตัว controller ตัวนี้ แล้วก็ตามด้วย controller hip นะครับ ไปที่ constraint parent นะครับ อ่าแล้วลองดูซิมันลากเนี่ยอยู่ที่เดิมไหมอ่านี่เห็นปะเราได้ทั้งตัวนี้นะครับ root แล้วก็ได้ทั้งเอวนี่ อันนี้เป็นวิธีแก้งานนะ อ่านี่ เด่นดึบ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 ได้นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ นี่อันนี้ผมผมโชว์ด้วยแล้วกัน อ่ะ โชว์ โชว์ว่ามันได้นะ เดี๋ยวขอ keyframe ที่หนึ่งกับท้ายก่อน อันนี้จะทำไม่ทำแล้วแต่เลย ถ้าทำมันก็จะสมบูรณ์ขึ้น rig ตัวเนี้ยนะครับ อ่ะ ผมใช้ไอ้นี่เลยแล้วกัน อ่ะ นี่ เด้งขึ้นมาหน่อย นี่โชว์นะ โชว์ว่าของผมมันมันไอ้นี่ได้จริง มันขยับได้จริงในตัว root ตัว root ไม่ข้องเกี่ยวกันนะครับ ไม่ข้องเกี่ยวกันขยับได้จริง นี่ root โชว์กระโดดโชว์ด้วยอ่ะ อันนี้จะทำไม่ทำแล้วแต่เลยอ่ะทำก็สมบูรณ์ขึ้น นี่นะประมาณนี้นะครับ ลองจัด hierarchy ดูดีๆนะครับ ก็ถามว่ามันแก้ได้ไหมมันแก้ได้ทุก process เลยครับ แต่คุณต้องอ่านของคุณให้ออกว่าที่คุณ rig มาทำอะไร คุณจะแก้ไม่ได้ต่อเมื่ออะไร ต่อเมื่อคุณไปใช้ rig คนอื่น กับคุณไปใช้ auto rig นะครับ auto rig เนี่ยมักจะแก้ไม่ได้ เนื่องจากถ้าแก้แบบเนี้ยมันจะแก้พังทั้งระบบนะครับ แล้วคุณไม่มีทางรู้หรอกว่า Controller เขาสร้างมาเขามีโยง node อะไรไว้บ้าง คุณไม่รู้นะครับ แต่ถ้าคุณประกอบเองจากศูนย์แบบที่ผมทำใน week เนี่ยที่เราทำกันเนี่ยคุณจะรู้ว่า อ๋อ ฉันทำ controller ตัวนี้ ฉันเคยตั้งชื่อตัวนี้มา ฉันรู้ว่าฉันเอา controller ตัวนี้ไปใส่ตรงนั้นอ่าแต่ถ้าคุณไปใช้ของคนอื่นเนี่ย คุณจะเริ่มงงละ ตรงนั้นไม่เป็นไร ตรงนั้นก็ให้ใช้เป็น preset ของเขาไป แต่ถ้าเราทำเองนะครับ ข้อดีของมันก็คือเราสามารถจะควบคุมทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเองนะ อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างงาน rig ของ bone นะครับ สิ่งที่ต้องการนะครับ ก็เป็นโชว์แอนิเมชันสั้นๆ แค่นี้แหละ ถ้าไม่อยากทำแอนิเมชันใช้วิธีขยับมาให้ผมดูนะครับ เปิด local rotation axis ให้ผมเห็นนะครับ อ่า ตรงนี้จะไม่โดนหักคะแนน ถ้าไม่เปิด local rotation axis นะครับ โดนหักคะแนนหนึ่งนะครับ อ่า มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำคัญไม่แพ้กัน แต่ผมก็ลืมซะแล้วนะครับ ก็คือการสร้างกรุ๊ปนะครับ อย่างน้อยต้องมีสามกรุ๊ปนะครับ ก็คือหนึ่งกรุ๊ปตัวโมเดลนะครับ สร้างให้เขาด้วยนะ ก็เป็นอ่า bone อ่า bone อันนี้เป็น bone geo ย่อมาจาก geometry นะครับ หรือว่าโมเดลสามมิตินั่นเองอ่ะกรุ๊ปนะครับของตัว controller bone underscore controller นะครับอ่าอันนี้ต้องตั้งด้วยนะครับ ลืมพูดเลย แล้วก็กรุ๊ปของตัว joint นะครับ bone underscore joint นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่เหมือนโฟลเดอร์นะครับ คิดซะว่าเป็นโฟลเดอร์อ่ะแล้วก็กด Control นะครับ select สามตัว กด Control G อีกหนึ่งที่ตั้งชื่อว่า bone นะครับ เป็นตัวแม่มันก็คือถ้าเรา install ตัวนี้เป็น reference เข้าไปในโปรเจกต์อื่น สิ่งที่จะเจอตอนแรกก็คือ bone เปิดออกมาเจอสามโฟลเดอร์ แล้วก็เปิดออกมาก็เจอไส้ในนะครับอ่าคุณจะต้องโชว์ให้ผมเห็นพวกนี้นะครับ ก็คือมาเลื่อนให้ดูนะครับอ่าอันนี้เป็นเงื่อนไขนะ เลื่อนให้ดูนะครับ เลื่อนให้ดูอ่าเลื่อนให้ดูว่าอ่าโอเค คุณจัดกรุ๊ปไว้นะ ประมาณนี้อ่าทำแอนิเมชันให้ดูให้เห็นนะครับอ่าแค่นี้แหละ ผมขอแค่นี้นะครับสำหรับงานนะครับ โชว์ให้เห็นอ่า paint weight มาให้เรียบร้อยนะ เราแยกเป็น part ให้ดูแล้วเนาะ ส่วนไอ้ที่ว่าจะทำไม่ทำก็คือตัว hip controller นะครับทำก็ได้กับตัวคุณ ตัว M constraint ไม่ทำมาผมไม่ว่านะครับ แต่อย่างน้อยมันต้องขยับได้นะครับ ขยับได้ปกตินะครับ ก็คือจะทำนิ้วมาก็ได้ ถ้าขยันอยากจะประกอบนิ้วก็ได้เหมือนกันนะประกอบนิ้วมือประกอบนิ้วเท้า เอาที่ชอบเลยนะครับ ถ้าขยันก็เดี๋ยวจะพิจารณาให้เป็นพิเศษนะครับตัวนี้มีค่าเท่ากับ สิบ คะแนนนะครับ ก็ขอให้ทำแล้วกัน ถ้าไม่ทำนี่มีโอกาสได้ doc สูงนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวลิงนะครับ ถ้าไม่ส่งตัวลิงก็มีโอกาสได้ doc สูง ตัวไหนที่มันมีมีแต้มพอยเยอะๆ ผมแนะนำว่าให้ไปโฟกัสทำให้มันจบๆไปนะครับอ่าแล้วก็หลัง midterm เราจะเป็น auto rig แล้ว อันนั้นก็จะง่ายขึ้นนะครับอ่าง่ายขึ้น แต่ว่าตรงช่วงแรกอะมันจะลำบากหน่อย คุณต้องเรียนรู้เครื่องมือนะครับ ผมจะสอนให้คุณรู้จักปืนก่อน ก่อนที่คุณจะไปยิงปืนนะครับอ่าคุณจะได้รู้ว่าปืนมันห้ามเอานิ้วเข้ากล่องไกปืนนะครับอ่าแค่นั้นแหละนะผมเปรียบเทียบอาจจะไม่ค่อยเข้าพวกหน่อย แต่ประมาณนี้นะครับอ่า ไม่อยากให้คุณใช้ เอ ไอ จนจนลืมว่าพื้นฐานมันคืออะไรนั่นแหละที่ผมจะสื่อนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้อัปโหลดให้นะ แล้วก็ระหว่างนี้ผมจะมาเดินดูให้นิดนึง แล้วก็เอาไปทำที่บ้านกันนะครับอ่ะ โอเคสำหรับ part สี่